ดึงโอ้ยดึงผม <laughs> ดึงผมไปด้วย
PIG
RPIG คุณครูแย้ม
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาร้อยลูกหมูเหรอ
ใช่ค่ะ จะมาเล่นกิจกรรมเด็กอีกแล้วนะคะ เกมนี้ชื่อว่าร้อยรูปหมู รูปหมูอยู่ไหน
คันตา
รูปหมูอยู่ไหน
ฮัลโหล
ว้ารูปหมูอยู่ไหนอ้านี่ไง
Pig
อยู่ใต้โต๊ะนี่ไงเป็นน้องหมูนะ
egg
เห็นไหม
pig
แม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มกับหนูแย้มโยนบอลหนูแย้มสาธิตให้ดูหน่อยโยนบอล ฝึกโยนบอลแบบนี้นะ โยนบอลสองลูก ในมือสองข้างนะ ใครโยนได้ก็ไปร้อยลูกหมูได้5 อัน
ห้าท่อใช่ไหม
5 อัน
ยังขอก่อนนะ
หนูแย้มได้
อุ้ยแป๊บนึงนะ
อ้าวไม่ได้ นั่นไม่ได้ยังไม่ได้เอาได้แล้ว <laughs> มาเสร็จแล้วเริ่มจากตรงหางมัน
หนึ่งสอง
หางหมูร้อยไปแล้วร้อยหางหมูหนึ่ง
สองอุ้ย
ดึงไปดึงเยอะๆดึงเยอะๆดึงไปอีกดึงไปอีก
ทำไมทำลำบากจัง
โอ้โหลำบากใช่ไหมพ่อยายอยู่ดิ
ไม่ชอบ
สองโอ้โหคือเป็นการเปลี่ยนมุมมองในการทำกิจกรรมทุกทีนี่คือร้อยบนโต๊ะไงมันง่ายไงหาวิธีใหม่คือร้อยใต้โต๊ะเท่าไหร่แล้วหนูแย้มสายวุ่นวายมาก ดึงโอ้ยดึงผม <laughs> ดึงผมไปด้วย <laughs> ดึงผมไปด้วย
เป็นไงตลก
หนูแย้มเท่าไหร่แล้ว
ที
สี่
ทุกคนจะได้โอกาสกี่ครั้งเหรอคะ
ได้ไปเรื่อยๆค่ะขอให้รับลูกบอลได้ก็คือได้5
เอา โอ้ยแล้วมันจะใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย
นั่นแหละดูยิ้มยังเมื่อกี้ฝึกยังไม่ค่อยได้นะอันนี้กำลังดู
มีลูกบอลอีก
ตั้งตรงๆนะแนะนำตั้งตรงๆ
อุ้ย
อ๋อหนูยิ้ม <laughs> โยนข้ามหัวเลย
ถนัดแบบยืนค่ะ
โยน
ให้ยืนสูงแค่ไหนก็ได้ค่ะหนู
อ๋อยืนตั้งตรงๆเนาะหนูแย้มหนูยิ้มยังไม่ได้นะคะหนูนี่เอียงตั้งตรงๆ
ยืนยังได้เป็นแถบหลายครั้งเลย
ตรงๆดู นั่นไงแตะมือได้แม่ปุ๋ยอนุโลมให้ค่ะเข้าไปเสียบเลย เอาไปเร็ว เอาแล้วนะ
5 ชิ้น
5 ชิ้นหนึ่งเอาละหนึ่งแล้วนะ
มันนั่งแข็งไม่ได้
โอ้โหดึงใหญ่เลย
สอง
สอง สองละโอ้โหดูหนูยิ้มเอา3 4
จะเวียนหัวยืนเนี่ยสบายกว่า
สี่เห็นไหมร้อยไปสุดท้าย
มันสามารถขยับหลายที่
5เสียบไปเลย
สีชมพูจบที่สีชมพู
เอามือเสียบ ยึบดึง
มือเป็นสีชมพู
เย้ โอ้โหดูหนูยิ้มต้อง ไปร้อยเชือกใต้โต๊ะนะหนูแย้ม
แค่ยิ้มจะรอด
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ทำไมไม่ติดตามตัวอักษรด้วยล่ะ
โอเค อะไรนะคะ
ทำไมไม่ติดหลอดตามตัวอักษร
เอ้ยเป็นไปได้มาโอ้โหแต่ละคนดูสิเข้ามาหนูยิ้มไปฝึกก่อนได้ค่ะถ้าหนูยิ้มได้แล้วเมื่อไหร่หนูยิ้มมาบอกแม่ปุ๋ยนะตอนนี้หนูแย้มเข้าไปแล้วหนูแย้มได้เท่าไหร่แล้วหนูแย้ม
หนึ่งอยู่เลยแม่ปุ๋ย
เอาหนึ่งอยู่เลยเหรอ
เย้
อะไร
ได้แล้ว
ไหนไหนขอโชว์ไหมโชว์ไหม เอาละนะโชว์ไหม
เมื่อกี้มันสูงเกิน
เมื่อกี้ แม่ปุ๋ยเชื่อว่าหนูยิ้มทำได้เมื่อกี้เหมือนแวบๆได้ค่ะแต่อยากโชว์ตรงนี้เฉยๆ ดูหนูแย้มบ้าง แย้มได้อะไรยังไงเล่า ทึบเอาหนูแย้มดึงหนูแย้มดึง แย้มดึง ว้าว หลุดเลย
ก็แค่ร้อยอันนี้เข้าไปปุ้ยค่ะยังมีวิธีแก้
ดึงแรงเกิน อะไรเหรอ มีวิธีแก้ยังไงอะ
ก็คือก็แค่ร้อยลงไปเองเลย
อันไหนมันหลุด อ๋อร้อยลงไปเลย
แบบไม่ต้องตามรูปแค่นั้นเอง
โอเคอ่ะร้อย ร้อยนะ เนื้อไงที่มันขาด
นี่เดี๋ยวมันก็จะ
อ๋อ
เก็บมันรูปเดิมเลย
ได้ผ่าน ได้ค่ะได้ค่ะ
มันก็จะบิดมันรูปเดิมเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่อ้าวครบแล้วเหรอคะ
แค่ห้ามดึงแน่น
ครบแล้วเนาะโอเคหนูยิ้มตาหนูยิ้มบ้าง ยังไม่ได้อยากให้ลองดู โอ้ ได้แล้วจริงๆด้วยอ้าวมาโหมุดใต้โต๊ะแล้วนะคะมุดกระดึบเข้ามาแล้วก็ร้อยเลย
ยังจะทำอะไรบางอย่างให้ดูนะก็คือทำไปด้วยเดินถอยหลังไปด้วยได้นะ
เอาเลยนะ จริงเหรอคะ อ่ะมา โอ้โห โอ้โห เร็วมาก เร็วมากเร็วมากเดี๋ยวดูหนูยิ้มบ้างเป็นไงถึงไงแล้วหนูยิ้มได้เท่าไหร่แล้วหนูยิ้ม
สอง
2โอเค
นี่เราถึงจมูกของหมูแล้ว
จะถึงจมูกของหมูแล้วนะ
อีกสามอันสี่สาม
อันนี้3แล้วเหรอคะ3
สี่ห้าสอง สี่
อุ้ยจะเห็นหมูเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
มัดมัดมัด
<laughs> ติดเราต้องแก้ปมก่อน ใช่ดึงเอามาก่อนต้องดึงเอามาก่อนตรงนั้นต้องดึงเอามาก่อน เมื่อกี้3อันเหรอคะ
หนึ่งสองสาม
หนูยิ้มโอ้โห สี่ สี่แล้วนะ
ห้า
5ปึ๊บโอ้โหหมุนหมุนติ้วติ้วเลย
โอเค
โอเคหนูแย้ม โอ้โหได้แล้ว
อุ๊ย ตะกี้เหอะบ่อยอันนี้
นะโอ้โหเร็วมากเร็วมากนะเดินมามีเดินมาด้วยนะ นี่โยน นี่ถอยหลังนี่ถอยหลัง นี่มาแล้วอ่ะหนูแย้มเข้าไปแล้วโอ้ต้องมุดเข้าไปตอนนี้หนูแย้มร้อยส่วนไหนของหมูคะ ตอนนี้หนูแย้ม
จมูกอยู่ค่ะ
จมูกเหรอคะ
จะท้องแล้วค่ะ
อ๋อท้องแล้วค่ะ
ท้อง นี่ไม่ใช่ท้องนะนี่ไม่ใช่มันยัง
นี่หูมันไง
ท้องหน้า
เป็นส่วนท้องด้วยหน้าอยู่
นี่ท้องหน้า
อ๋อ
นี่ขาหน้า
อุ้ยขอโทษ
นี่ท้อง
อ๋อ
1 2 4ดูนะเหรียญใส่3อันถ้ามันเป็นแบบว่าแนวเดียวกันเยอะๆอ่ะก็ใส่3อันเลยพร้อมกัน
เดียวกันเลยเหรอ โอ้ ดึงทีเดียวเลยเหรอ
แต่อันนี้มันจะติดหน่อยๆเพราะแม่หวีเอากาวติดให้มันยาวๆ
ใช่เชื่อมต่อมันไง โอ้โห3แล้วเหรอคะ4ต้องค่อยๆประคองตรงนั้น
5 แล้ว
เอา5แล้วเหรอคะ
1 2 3 4 5 ไง
เย้5แล้ว
เย้
ว้า โอเคมามุดเข้ามาเอาแล้วมุดแล้วนะโอ้โหกิจกรรมนี้คือแบบ ทุลักทุเลมากๆเลยเนี่ยหนูยิ้มร้อยส่วนไหนของน้องหมูล่ะคะ
ขาหน้า
ขาหน้า
1
1โอ้
2
2
จบปัญหาไม่มีแล้ว
เย้2แล้วนะ2แล้วนะ3โอ้3แล้วนะ
4
4 5เย้
และอีก1 2 3 4 4อัน
ตาหนูแย้มบ้าง โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่คือหนูแย้มทำไปแล้วพอฝึกฝนมานะคะ นี่ นี่
เย้เธอได้แล้ว
เย้อ่ะมุดเข้ามาเอาเข้าไปแล้วนะหนูแย้มเข้าไปแล้วนะชุบ
ยังไม่อยากเข้าไปเยอะเดี๋ยวมันบังแสง
อ๋อเดี๋ยวมันจะบังแสงนะคะ ไม่อยากเข้าไปเยอะ
บางหลอดก็ยาวเกินไปแม่ปุ๋ยบางหลอดหลอดบางอันก็สั้นเกินไปนะแม่ปุ๋ย
ใช้อย่างนี้เอา ชึบ เข้ามา โอ้โห
สุดยอดสั้นแหละอันเนี้ย
โอเค
ในเมื่อมันมีพื้นที่นะ
ดึงไป ชึบ
สุดยอดสั้นเลย
โอ้โหดึงไป หนูตอนนี้หนูยิ้มกับหนูแย้มมาดู
สุด ยอดเลยยิ่ง กว่า
บนโต๊ะนี่ไม่มีนะ เรามาทำใต้โต๊ะเอานะคะ
มันโตไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
หนูจะทำอะไร
โล่งๆเลยแล้วจะทำอะไร
แต่
แต่ เราจะมาทำใต้โต๊ะกัน้เอา
แย มทำขาดอีกแล้วนะ
เอาหนูแย้มทำขาดอีกแล้วเหรอดึง
แต่สีไม่ได้หลุดนะมันนี่ยังแก้ได้
โดนดึง
อันตะกี้ สีมันยังเหลืออยู่
ชึบ
มันหลุดมาจากตรงนี้
นี่แหละ
เอาแล้วนะอันสุดท้าย
สีชมพู หนูต่อแล้ว
ใส่ดึงแล้วก็มาเสียบท่อสีส้มต่อมันจะได้เป็นเส้นที่เชื่อมต่อสีส้ม
แปลว่าหนูยังก็ได้3 4 5 เส้นอยู่เหมือนเดิมเพราะยังได้สอดได้พิเศษด้วย
เส้นนี่ค่ะสีส้มตรงนี้ค่ะ สีส้มตรงนี้ค่ะ
หนูแย้มพิเศษด้วยเพราะว่าได้ไม่ได้สอดเหมือนเดิม
เอานะ สุดท้าย
อู้หู
เย้ ไหนดูสิโอ้โห
หมูมีสองหางสองเส้น
กลายเป็นน้องหมูเลย
เสียบอีกสี่เส้น
ดูนะจะเป็นน้องหมูจริงๆหรือเปล่าทุกคนถอยนะ อึบ อึบอึบอึบ นี่ไง
เฮ้
มันกลายเป็นหมูจริงๆด้วย
เฮ้ เฮ้
พี่แปลว่าหมูมีตัวภาษาอังกฤษอะไรบ้างนะคะ
ยิ้มจะให้มันสั้นกว่านี้นะ P I G I
P I G แปลว่า
K
หมูอ่านว่าพี่ นี่หูเป็นหมูอ้วนมากเลย
ให้ทายว่าจำได้ไหมว่าตัวตรงกลางเป็นตัวอะไร
โอ้ตัวตรงกลางเป็นตัวอะไร P P E G
P I G
ต้องเป็น P I G
แป๊บนึงนะให้น้องๆทายนะว่าตัวตรงกลางเป็นอะไรให้จำก่อนนะ
โอเค อ่ะให้จำก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้จำ10 วิ
อ่ะให้จำ10 วิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวอะไร จะให้เวลา
P ตืด G
ตัวอะไร
เฉลย
I
I
ตัวแรกล่ะ
ตัวแรกนะ
โอ้ยใช่ตัวแรกล่ะ
ตัวแรกตืด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
I G ตอบเลยน้องๆตอบเลย
ตืด I G ตอบเลย P
เย้สุดท้ายเอานะ
ตัวอะไร
ตัวอะไร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
P I
P I ตืด P I G
R P I G คุณครูแย้มกับครูยิ้มร้อยลูกหมู
นี่หมูหางยาวเหรอ
หมูหางยาวหมูห้อยตองแต่งอีกต่างหากนะดูหางห้อยตองแต่งตองแต่งอีกต่างหาก
มันผิดปกติ
ใช่แต่ถ้าใครอยากจะเล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มต้องดูก่อนนะว่าโต๊ะแข็งแรงหรือเปล่าถ้าโต๊ะไม่แข็งแรงโต๊ะอาจจะล้มทับเราก็ได้นะ
โต๊ะยิ้มไม่แข็งแรงโต๊ะแข็งแรงยิ้ม
ของเราและมันบางมันไม่หนักด้วยโอเคงั้นกิจกรรมนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย